ส่วนประมงพื้นบ้านที่จังหวัดสงขลานะครับดีใจหลังจากที่ครม.เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงปีพ.ศ. 2558 นะครับ แน่นอนครับว่าจากที่คณะรัฐมนตรีนะครับได้มีการประชุมเมื่อวันที่ 30 มกราคมที่ผ่านมานะครับได้มีมติหลักการนะครับ ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดการประมงปีพ.ศ. 2558 นะครับซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็ดีใจนะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยส่งผลกระทบต่อชีวิตเขาเนี่ยโดยตรงเพราะว่าทำให้บางส่วนเนี่ยเลิกอาชีพทำการประมงไปแล้วเนื้อหาของกฎหมายเนี่ยก็ไม่ได้แบ่งแยกนะครับอย่างชัดเจนอย่างประมงพาณิชย์หรือว่าประมงพื้นบ้านมาบังคับใช้ก็เลยส่งผลกระทบต่อประมงพื้นบ้านเนี่ยหลังจากที่รัฐบาลนะครับได้มีก็เรียกว่ามติดังกล่าวนะครับก็จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยรู้สึกสบายใจนะครับเพราะว่าจะได้ทำมาหากินนะครับไปด้วยและหลักการสำคัญก็คือการขึ้นทะเบียนประมงพื้นบ้านจะต้องมีสัญชาติไทยเท่านั้นในความผิดของประมงพื้นบ้านก็ไม่มีการยึดเรือนะครับหรือว่าเป็นเพียงแค่พักใบอนุญาตชั่วคราวนะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างความเท่าเทียมการทำมาหากินให้กับพี่น้องชาวประมงนั่นเองครับ